วันนี้เนี่ยนะคะอยากใช้คำนี้ค่ะว่า you know me you know me a little girl อะไรนะ you know me a little go <laughs> นะคะโถยหนูเอ้ยนะคะจริงที่เขาพูดไม่ผิดหรอกค่ะที่ว่าเราเนี่ยรู้จักเขาน้อยไปเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าเป็นแค่นักการเมืองคนหนึ่งนะคะแล้วก็ เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองไปไปมามารู้จักมันน้อยไปจริงๆค่ะมันเป็นมากกว่านั้นค่ะทุกคน นะคะเป็นมากกว่านั้นทุกคน แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่ามากกว่าที่เราแบบคาดไม่ถึงคือเข็มขัดสั้นไปเลยถ้าเจอคนคนนี้นะคะ จากที่เราเห็นก็คือเป็นนักการเมืองคนหนึ่งนะคะซึ่งทุกวันนี้ใครๆก็รู้ว่านักการเมืองตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังเป็นอีแอบอยู่เบื้องหลังนายกวันนี้นะคะเป็นใคร เพราะว่าเข้ามาภารกิจแรกเลยที่ทำเลยก็คือเป่าคดี นะคะแล้วก็อนุมัติงบสี่ สี่พันกว่าล้านเนี่ยนะคะ ไปที่สนามแข่งรถทั้งๆที่ประเทศโหประสบนะคะไม่ว่าจะเป็นคือคือถ้าจะบอกว่า อนุมัติอันนี้ไปก่อนที่จะน้ำท่วมหาดใหญ่แต่เฮ้ยอยุธยาภาคกลางหลายจังหวัดเนี่ยมันมันท่วมกันมาตั้งกี่เดือนแล้ว แล้วพอไม่กี่วันมานี้ก็ไปเคาะนะคะบอกว่าจะเยียวยาเท่านั้นเท่านี้สำหรับคนที่ อ่าที่สงขลา ทีนี้มาพูดถึงนะคะเรื่องของการที่วันนี้มีการเชื่อมโยง โดยการเอาภาพนะซึ่งแม้จะมาบอกว่าตั้งแต่ปีห้าเจ็ดอะไรก็แล้วแต่คือภาพมันเก่าใหม่มันไม่สำคัญหรอกค่ะมันสำคัญอยู่ที่ว่ามันมีใครบ้างที่อยู่ในภาพที่ติดอยู่ในเฟรมเนี่ยมันมีใครบ้างแล้ววันนี้คนคนนั้นเนี่ยนะคะมันมาเป็นนายกรัฐมนตรีไง แล้วมึงจะให้คนเขาเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาได้ยังไง คือจะไปอยู่กันตรงนั้นด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะมันเคยมีการปล่อยภาพนี้มาแล้วเป็นภาพที่ เอ่อ ก่อนที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลนะคะนะคะเขาเนี่ยแหละเป็นคนโพสต์เองนายกนี่แหละเป็นคนโพสต์เองก็คือไอ้หนูเนี่ยโพสต์เองเหมือนจะบอกว่าตอนนี้มีใครหนุนหลังอยู่ นะคะ ซึ่งในนั้นก็มีเจ้าพ่อพลังงานหรืออะไรที่เคยมีคนพูดถึงว่าสามสอ นะคะหนึ่งในนั้นก็คือสามสอที่เขาว่ากันนั่นแหละค่ะ นะคะมันมีสออะไรบ้างเชื่อว่าทุกคนวันนี้รู้ดี การเอาภาพนั้นมาลงตอนแรกเลยนะคะก็เพื่อที่จะเหมือนเยาะเย้ยเหมือนจะอะไรบอกว่า เอ่อถึงมึงจะปลดกูนะคะเดี๋ยวกูไปตั้งรัฐบาลเดี๋ยวกูก็มีคนสนับสนุนมึงดูสิแบ็คกูใหญ่ขนาดไหนอะไรนู่นนี่นั่นแต่ไม่กี่ไม่เท่าไหร่ก็ลบทิ้ง แต่ดิฉันจำได้นะคะสวัสดีทุกๆคนค่ะ เพราะฉะนั้นการที่นะคะจะมาพูดแบบทำนองเหมือนกับแบบว่าเอ้ยมันสนใจอะไร you know me a little go หอกหักอะไรของมึงมันใช่เวลาที่จะมาเล่นคำไหมมันใช่เวลาที่จะมาพูดอะไรแบบนี้ไหม นะคะแล้วก็สื่อเนี่ยเป็นยังไงคะ ตอนแพทองธารเนี่ยคือเอาไมค์โขกหัวเขาก็ทำมาแล้ว วันนี้เป็นยังไงฮะ โดนอ่าเขาเรียกอะไรฮะโดนลูกสาวคนใหญ่คนโตปัดมือถือใส่ซะอย่างนั้นเงียบกริบเลยค่ะสมาคมนักข่าวไปทำหาอะไรกันอยู่ทำไมไม่เห็นออกมาพูดอะไรเลยนี่โดนขนาดนี้เนี่ยนะฮะไม่รู้ทนทนกันอยู่ได้ยังไง คือกล้วยยัดปากกันหมดหรือไงไม่พูดอะไรเลย แต่แพทองธารเนี่ยแค่เดินเข้ามาถามว่าเออคุณฮึทำไมไม่สบายหรือเปล่าจะได้ส่งโรงพยาบาลโอ้โหหาว่าเดินมาคุกคามเขานายกรัฐมนตรีจะเดินไปคุกคามมึงได้ยังไง แล้วถ้าเกิดเขาอยากจะคุกคามเนี่ยเขาต้องเดินไปทำเองเหรอฮะลูกน้องเยอะแยะ ตรรกะพวกมึงอะนะฮะมันมีแต่จะหาเรื่อง นะฮะ จริงๆเนี่ยเรื่องนี้ที่ฉันบอกว่า มันเปิดมาตั้งแต่โรมนะฮะไอ้ใบพลูเนี่ยเปิดมาเปิดมาเรื่องมีคนไทยหรือนักการเมืองไทยในเอี่ยวสแกมเมอร์เจ็ดคนคงจำกันได้นะคะซึ่งดิฉันก็พูดไปหลายคลิปนะคะบอกว่า ไอ้การเปิดมาเจ็ดคนเนี่ยถ้าในเจ็ดคนนั้นเนี่ยมันมีอะไรที่มันไปเกี่ยวโยงกับพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นตระกูลชินวัตรพรรคเพื่อไทยหรือแม้กระทั่งกลุ่มที่เป็นฝ่ายเราเนี่ยมันเปิดไปนานแล้วค่ะมันไม่ขยักขย่อนอย่างนี้หรอก แล้วเรื่องนี้นะคะดิฉันบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้บอกว่ามันไม่จริง แต่มึงเล่นตีหัวเข้าบ้านมาเปิดประเด็นแล้วทำให้คนสงสัยโยงไปนู่นนี่นั่นโยนไปถึงท่านทักษิณเพราะว่ามีการปล่อยภาพ นะที่เบนสมิธเนี่ยไปนั่งคุยกับ ดรทักษิณที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวแถวย่านราชประสงค์ ซึ่งตรงนั้นที่ฉันบอกว่าถ้าคนที่มันคิดจะทำอะไรลับๆหรือทำอะไรที่มันอ่าคือแอบทำอะไรแล้วมันจะไปในที่แบบนั้นทำไม แล้วจะต้องไปแบบให้มึงเห็นทำไมอ่ะให้แล้วภาพนั้นเป็นภาพแอบถ่ายนะคะ แต่ภาพที่ปล่อยออกมาเนี่ยเป็นภาพที่ตั้งใจถ่ายจริงๆอยากอวดด้วยซ้ำไปเผอิญมันมามีปัญหาตรงนี้ และไอ้พวกริ้วล้อก็ออกมาแก้ต่างบอกว่าตั้งแต่ปีห้าเจ็ดตอนนั้นยังไม่มีสแกมเมอร์เลยมั้งอย่าลืมนะคะหลังรัฐประหารปีห้าเจ็ดเป็นรัฐบาลของใคร และสแกมเมอร์แสดงว่าตอนนั้นยังไม่มีอ่าพวกอ่าสแกมเมอร์ตอนนั้นยังไม่มีเรื่องของการหลอกลวงหรือออนไลน์ แต่หลังจากนั้นน่ะมันมีไงเพราะนั้นเนี่ยดิฉันบอกว่าเรื่องนี้ความพยายามแต่เริ่มแรกของพวกมึงเนี่ยนะคะคือวันนี้ดิฉันบอกว่าริ้วล้อเข้ามาด่านางแบกเว้ย บอกว่านางแบกเงียบไปเลยสินู่นนี่นั่นดิฉันบอกว่ากูไม่เคยเงียบค่ะกูพูดตลอดนั่นแหละแต่ว่ามึงอะไม่ได้ฟัง อย่าลืมนะคะว่าตอนแรกที่เปิดประเด็นมาเนี่ยไม่ได้ต้องการจะตีอนุทิน ไม่ได้ต้องการจะเล่นงานอนุทินไม่ได้ต้องการจะเล่นงานพรรคภูมิใจไทยคือจะเล่นทักษิณ แต่เผอิญว่ามันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวโยงกันจริงๆแล้วคือไม่มีถ้ามีเนี่ยนะคะมึงเปิดแล้วมึงมึงมึงเล่นกันขยี้กันเละไปแล้วแต่ว่ามันไม่มี แล้วเรื่องนี้มันเผอิญนะคะมันไปเกี่ยวกับอ่าประเทศประเทศหนึ่งนะคะที่เขามีซีรีส์ดังๆ อ่ะเกาหลีใต้เนี่ยเขาเป็นคนที่อ่ามีข่าวออกมาว่า มีระดับนักการเมืองในประเทศไทยเนี่ยนะเจ็ดคนที่เอี่ยวกับสแกมเมอร์ ซึ่งเรื่องนี้บอกว่าตอนหลังก็มาพูดบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเขาบอกแล้วว่าไม่มีไม่อะไรนู่นนี่นั่นก็คือจริงๆแล้วในต่างการต่างประเทศเนี่ยนะคะ เขาจะไม่แทรกแซงการเมืองของประเทศไหนๆ เขาจะไม่มาบอกหรอกค่ะว่าเฮ้ยคนของมึงเป็นนู่นเป็นนี่ตราบใดที่คุณจะมีรัฐบาลที่สามารถที่จะจัดการหรือบริหารประเทศของคุณได้เป็นมารยาทในทางการเมือง เพราะฉะนั้นพอเขาเห็นว่ามันเป็นประเด็นแบบนี้ซึ่งเป็นการเล่นการเมืองในพวกของคุณเขาจะเกี่ยวทำไมคะมึงก็ไปหากันเอาเอง แต่ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะเกาหลีใต้เขาจะยุ่งทำไมเขาจะมาเปิดทำไมมันมีจริงเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มาบอกว่าเป็นใครเท่านั้นเอง จำได้ไหมคะภาพนั้นเนี่ยดิฉันบอกว่าถ้ามันมีการคุยอะไรกันลับๆอย่างที่พยายามจะโยง หรือพยายามที่จะชี้เป้าไปให้กับท่านดรทักษิณแล้วแล้วก็ นะคะเขาจะต้องไปคุยกันให้มึงไปแอบถ่ายเห็นทำไม ตรงนั้นเป็นที่ระโหฐานเนี่ยใครเดินผ่านไปผ่านมาก็เห็นทั้งนั้นมันไม่ได้เป็นที่ลับ ถ้าจะคุยเรื่องไม่ดีไม่มีใครไปคุยแบบนั้นละค่ะเขาคุยตรงไหนก็ได้ซึ่งมึงไม่สามารถจะรู้ด้วยซ้ำไป แต่พยายามจะเอาเรื่องนี้มาโยงให้ได้จนในที่สุดเนี่ยนะคะมันเป็นบ่วงรัดคอตัวเองเขาเรียกว่าขว้างงูไม่พ้นคอ นะเรื่องนี้เนี่ยนะคะมันมีการพยายามที่จะคือฉันบอกว่าถ้าเกิดว่าริ้วล้อของพวกเขาเนี่ยนะออกมาแก้ตัวบอกว่าการที่ นะลูกพี่ของเขาเนี่ยจะไปพบกับคนนั้นคนนี้มันก็เป็นเรื่องปกติไหมคนเหมือนทำนองว่าคนดังอ่ะคนมีอำนาจคนมีชื่อเสียงใครๆก็อยากเข้าหาทั้งนั้นแล้วต่างจากทักษิณตรงไหน ดรทักษิณเนี่ยนะที่ฉันบอกว่าเขาเป็นนายกรัฐมนตรีมาถึงสองสมัย แล้วเป็นมายาวนานนะคะในหัวใจของคนไทยเนี่ยดรทักษิณก็ยังคงเป็นนายกของเราอยู่เพราะว่าเขาไม่ได้หมดวาระเขาถูกยึดอำนาจ ดังนั้นที่ฉันบอกว่าคนที่มีทั้งชื่อเสียง แล้วก็ร่ำรวยประกอบคือทำธุรกิจอะไรร่ำรวยขนาดนั้นใครๆก็อยากเข้าหาทั้งนั้นแหละไปกินข้าวด้วยกันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปร่วมมือทำอะไรกันแบบอย่างที่พวกมึงวันนี้กำลังออกมาปกป้องลูกพี่ของตัวเองทั้งทั้งที่ก่อนหน้านั้นคือโยนทุกอย่างให้ทักษิณหมดถูกต้องไหมคะ เสร็จแล้วมันโยนแล้วมันไม่สำเร็จไงคนอย่างดรทักษิณไม่เคยทำอะไรที่เป็นสีเทาค่ะไม่มีความจำเป็น นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันเคยพูดแล้วก่อนหน้านั้นที่มันมีข่าวพวกนี้บอกว่า ทักษิณชินวัตรเนี่ยนะคะ เขาไปอยู่ในประเทศที่กฎหมายเรื่องนี้แรงมาก แล้วเขาก็ทำมาหากินสุจริตเขาก็มีตังค์เขาก็รวยทำไมจะต้องไปเอี่ยวกับเรื่องพวกนี้ทักษิณไม่เคยแตะเรื่องพวกนี้ จำได้ไหมคะตอนที่ทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี นะคะแล้วตอนนั้นเนี่ยเป็นรัฐบาล คนที่แม้กระทั่งหวยใต้ดินยังดึงขึ้นมาอยู่บนดินจะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องสีเทาๆทำหาอะไร เรื่องของยาบ้าก็ทำสงครามปราบยาบ้าจนกระทั่งตัวเองเนี่ยนะคะต้องเป็นอย่างนี้ รู้ไหมคะว่าการรัฐประหารทักษิณครั้งนั้นมันไม่ได้เป็นเพราะทักษิณโกงมันไม่ได้เป็นเพราะทักษิณเนี่ยทุจริต แต่เป็นเพราะทักษิณเองก็ไปเตะชามข้าวหมาในยุคนั้นด้วยเช่นเดียวกันกับลูกสาวนั่นแหละค่ะ ตอนนั้นเนี่ยนะคะไปแตะสลากเพราะไปทำหวยบนดินทำให้พวกที่เขาขายสลากเนี่ยเขาเสียประโยชน์เขาไม่สามารถจะผูกขาดและไม่สามารถที่จะขายได้ตามอำเภอใจ นะเมื่อมันมีหวยใต้ดินไอ้พวกที่อ่าเมื่อมันมีหวยบนดินไอ้พวกที่อยู่ใต้ดินมันก็ขายไม่ออกค่ะ เพราะแต่เดิมเนี่ยมึงเอาเปรียบ เลขไหนนะคะที่มันน่าจะออกเนี่ยนะคะมึงก็จ่ายครึ่งนึงหรือไม่มึงก็ไม่รับ แต่หวยบนดินก็คือจะซื้อเท่าไหร่ซื้อเลยค่ะ แล้วแถมยังสร้างงานให้กับคนให้กับประชาชนคือคนที่เดินโพยนะคะหรือคนที่ทำพวกนี้เขาก็มีอาชีพทำ ถ้าทักษิณเนี่ยนะคะฉันบอกว่าตอนที่เขามีอำนาจเนี่ย ถ้าเขาทำเรื่องสีเทาๆเขารวยกว่านี้อีกค่ะมึง แต่เขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ดิฉันยืนยันเลยค่ะว่าเรื่องสีเทาๆนะคะคนตระกูลนี้ไม่จำเป็นต้องไปแตะค่ะ ที่เขาทำมาหากินอยู่ทุกวันนี้เขาก็รวยเป็นหมื่นๆล้านเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับพวกนี้จะไปยุ่งเกี่ยวกับพวกนี้มันเปลืองตัวทำไม พวกมึงพยายามที่จะใส่ร้ายเขาเอาเรื่องพวกนี้มาทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยดิฉันบอกว่าทักษิณไม่ได้อยู่ในประเทศไทยตั้งกี่ปีกลับประเทศไทยมาไม่เท่าไหร่เป็นเจ้าพ่อสแกมเมอร์เลยเหรอพวกมึง เอาอะไรคิดคะ มันต้องไปถามว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยใครเป็นคนทำ มีความพยายามโยงไปถึงนายกปูที่ซ้ำไปซึ่งเขาเนี่ยอยู่ในประเทศที่กฎหมายเรื่องพวกนี้มันทำไม่ได้ด้วยซ้ำไป แล้วจะไปเสี่ยงทำทำไมคะ คือดิฉันบอกว่าเขาจำเป็นอะไรจะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ อ่ะพูดเลยนะครับดร.ทักษิณไม่มีทางไปเกี่ยวข้องอะไรแบบที่มึงว่ามึงไม่ต้องมาแก้ตัวแล้วโยนมาค่ะ